Dog. I met the boy in a six bar. Measurements wasn't a six. I like a side of the pit.
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปั๊มกล่องนะครับผม เวลาเปิดกล่องยังไงที่เราไม่ต้องมานั่งกดนะครับผม กล่องการ์ดจะเปิดรัวๆนะครับผม วิธีง่ายเลยครับผม ก็ให้เราเข้าไปที่การ์ดนะครับผม ก็เราจะเปิดกล่องไหนครับ เราก็เลือกเลย สมมุติเราจะเปิดกล่องม่วงนะครับผม เราก็ออกมาหน้าหลักนะครับผม แล้วก็เข้า Play Store ครับผม โหลด Clicker Auto อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม ออโต้คลิกนะครับผม มันจะคลิกรัวๆนะครับ คลิกเองโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกดนะครับผม ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผม ก็ให้เราเปิด เสร็จแล้วนะครับผม มันจะเรียกตัวนี้ขึ้นมานะครับผม มันจะให้เราเลือกว่าเป้าหมายเดี่ยวหรือว่าเป้าหมายเป็นกลุ่มนะครับผม หลายเป้าหมาย เราก็เอาแค่เป้าหมายเดี่ยวแล้วกันนะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราเอาเป็นโหมดหลายเป้าหมาย มันจะขึ้นเป็นเล็กๆนะครับผม มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็เราก็ไปเปิดที่ CoinMaster ได้เลยครับผม แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วก็มาคลิกไว้ที่ตรงนี้ เราก็กด Play เล่นไปเลยครับผม มันก็จะเปิดรัวๆเลยนะครับผม วิธีง่ายๆ ก็จะติดโฆษณานิดนึง
เราก็กดบวกนะครับผมแล้ววางไว้ที่กล่องม่วงนะครับแล้วกด Play ไปเลยครับผม
มันก็จะออกรัวๆเลยนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งกดเองนะครับผม เราสามารถปรับความเร็วได้นะครับผมว่าต้องการให้มันออโต้คลิกเร็วแค่ไหน มาที่ตั้งค่าครับผม เราก็มาดูว่าเราต้องการความเร็วแค่ไหนครับผม ให้เรามาดูที่ตัวออโต้คลิกนะครับผม ถ้าเราจะปรับความเร็วนะครับ ก็ให้เราปิดไปก่อน พอเราจะปรับความเร็วนะครับผม ก็ให้เราไปที่ตั้งค่า แล้วก็ดูครับผมว่าเราจะปรับความเร็วระดับไหน เราต้องการความเร็วขนาดไหน ระยะเวลาการคลิก เอาสัก 60 ทีต่อวิ โอเค แล้วเราก็ไล่เป้าหมายเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบเหล็กครับผม จะใช้ได้ง่ายกว่าตัวเป้าหมายเดี่ยวนะ แล้วก็กดบวกเหมือนเดิมครับผม ใส่แล้วก็ลั่นไปเลยครับ สามารถใช้กับโปรแกรมอื่นหรือเกมอื่นได้นะครับผม สำหรับการใช้ออโต้คลิกนะครับผม มันจะเป็นการคลิกรัวๆเลยครับผม เราไม่ต้องกดเองนะครับผม ก็ปล่อยให้มันทำหน้าที่ของมันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม